ภายหลังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี ไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์พื้นบ้านท้องถิ่น ซึ่งนำมาจัดแสดง และทรงมีพระราชปฏิสันถารกับผู้ที่นำผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงด้วยความสนพระราชหฤทัยในผลิตภัณฑ์ต่างๆ